สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อาจจะเปลี่ยนแนวนะครับ มาตกหน้าดินนะครับ ใช้เบ็ดอุปกรณ์ราคาถูกเหมือนเดิมนะครับ คันนี้100กว่าบาท4ฟุตอ่อนๆเลยครับ นี้มาตกหน้าดินเอามาคันเดียวครับ นั่งตกชิวๆครับเหยื่อไส้เดือนนะครับ ผมใช้ตัวเบ็ดเบอร์5นะฮะ เกี่ยวไส้เดือนตกหน้าดินชิวๆครับทริปนี้ ก็รอดูครับว่ามันจะมีปลาอะไรมาฉวยเหยื่อเราไหม เราจะได้ปลาไหมได้ปลาอะไรบ้าง แต่ถ้าไม่ได้ปลาก็ไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ มีเวลาอยู่สักประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ หมายก็อยู่แถวแถวบ้านนะครับ ใกล้ๆบ้านเดินมาครับ เรามาดูกันว่าจะมีปลาอะไรครับ ตีหน้าดินครับ ชมกันเพลินๆครับทริปนี้ดูนะครับว่า ปลาธรรมชาติกลางป่ายูคา มันจะมีปลาไหม มันจะมีปลาอะไรบ้าง หมายนี้พอน้ำลดประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็มีชาวบ้านมาหว่านแหครับ มาทอดแห ทอดซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ <laughs> โอ้โห ปลาแทบไม่เหลือครับ ก็จะน้อยลงทุกปีทุกปี หมายนี้ปกตินี่ปลาเยอะมากครับเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วครับปลาช่อนเยอะมาก ผมเอาเหยื่อปลอมไม้เหลาเองเอาลูกหูกวางมาใส่ตัวเบ็ดตีปลากินครับไซส์ครึ่งโลไซส์โลทั้งนั้นครับ สมัยนั้นยังเรียนอยู่ครับอุปกรณ์อะไรก็ไม่มีครับไม่มีเงินซื้อเหยื่อด้วยแต่ทุกวันนี้ไซส์2 นิ้วครับปลาช่อน พอน้ำลดชาวบ้านก็มาหว่านแหมาทอดแหกัน เอาแต่ขายมาลากปลาซิว ก็มีติดปลาลูกปลาอะไรติดไปบ้างครับ เยอะแยะ ปริมาณก็ลดลดลดน้อยลงทุกปีทุกปีครับ ขนาดปลาก็เล็กลงไปด้วย ต่อไปก็คงจะหมดนะครับ อาจจะมีปลาทรงปลาซิวกุ้งฝอยอะไรอะพอมีครับ แต่มีไม่เยอะ เดี๋ยวก็มาดูครับว่าผมจะได้ปลาไหม จากเหยื่อไส้เดือน นั่งชิวๆคิดอะไรไปเพลินๆครับ วันนี้ ได้แล้วครับ เป็นปลาดุกนะครับ นี่ปลาดุกนานะครับ ปลาดุกนา ปลาดุกนาตัวเล็กนะครับ สักครู่นะครับโอ้โหพันซะเลยเฮีย ไซโลอ่ะไซโลอ่ะ <laughs> ปลาดุกนาตัวเล็กครับมาแล้วครับแต้มแรกของเรา ผมเห็นกบนะครับกบมันลอยขึ้นมาครับ นี่ฮะ ตรงเนี้ยครับใกล้ๆครับใกล้ๆเดี๋ยวผมจะผูก เอาเหยื่อปลอมนะครับตกมัน ดูดิจะได้มันไหมครับ อันนี้เรานั่งตกหน้าดินกันอยู่ครับไส้เดือนหน้าดิน เดี๋ยวตัดตะกั่วออกครับผูกเบ็ดไหมเดี๋ยวตกกบกันครับ เดี๋ยวมัดกบยางนะครับ กบสวดนะครับของผมเองนะครับ นั่งตีหน้าดินอยู่ครับ นั่งตีหน้าดินอยู่ครับเมื่อกี้นี้ไส้เดือนหน้าดินนะครับ มาลอยขึ้นต่อหน้าครับเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ไอ้สัตว์ไปเลยเชี่ย ตีไม้เดียวแม่งไปเลยครับ มันกลัวกบสวดแน่เลย มีอาการครับ มีอาการ นี่ เอาจนได้ครับ เอาจนได้ครับ นี่ สักครู่ครับ กบสวดครับ กบสวด ซัดกบจริงครับ อุปกรณ์ 100 กว่าบาทครับ นั่ง <laughs> เนี่ย นั่งตกหน้าดินตรงนี้ครับ ไส้เดือนหน้าดินตรงนี้ครับ เจอกบ เจอกบลอยฝั่งนี้นะครับ ตีไปมันไม่กิน มันหนี มันหนี มันหนีมามุมนี้นะครับ ตามมาครับ เอาจนได้ครับผม สงสัยผมไม่เหมาะกับแนวหน้าดินนะครับ จับตีกบเลยครับ สุดยอด นั่งตีหน้าดินอยู่ดีๆ นะครับ เจอกบขึ้น จัดกบซะเลย หน้าดินก็ได้ปลาดุกไปตัวหนึ่งนะครับ ผมใจเย็นไม่พอครับ นั่งตก <laughs> นั่งรอครับ มันไม่กินครับ ได้ปลาดุกเล็กตัวเดียว ไส้เดือนหน้าดินนะครับ จัดกบเลยหนึ่งแต้ม พอแล้วครับวันนี้ กลับเลยดีกว่าครับ นี่ก็ 5 โมงแล้วครับ พอแล้ว กินแกงกบอีกวันนี้ ไปครับ บ๊ายบาย